ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะเดินทางมาอบตคาราแมะ เพื่อที่จะมาติดตาม ทราบว่าจะมีกิจกรรมพาน้องๆมาฝึกว่ายน้ำในอบทของคาราแมะเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปพบท่านนายกคาราแมะอยู่ด้านในอบทเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปด้านในครับอบตคาราแมะครับไปด้วยกันพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีได้เดินทางมาอำเภอศรีขอรภูมิ แล้วแวะมาที่อบตคาราแมะทราบว่า วันนี้ เป็นวันที่ 4 ของการจัดโครงการว่ายน้ำของเด็กนะไอเราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านนายกคาราแมะนะครับ ครับท่านนายกครับวันนี้กิจกรรมที่จัดในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมนายธวุฒิจันทะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคาราแมะครับก็วันนี้นะครับก็จะมีโครงการดีๆเกิดขึ้นนะครับในอบตเรานะครับก็เป็นโครงการนะครับเพิ่มทักษะนะครับในการว่ายน้ำให้เด็กๆนะครับ ในโรงเรียนนะครับในอยู่ใน ส่วนของท้องถิ่นเรานะครับก็จะมี3โรงนะครับก็จะมีการวนเวียนนะครับ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงป .6 นะครับก็จะหมุนเวียนเป็นข้างครับช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็จะมีนะครับป้องกันแล้วก็ครูนะครับในการดูแลในการสอนทักษะการว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับให้กับเด็กบางท่านนะครับบาง เด็กๆแต่ละคนอยากจะเล่นน้ำแต่ก็คือสระทุกวันนี้มันก็คือกว้างใหญ่ริมคลองนะครับก็ไม่มีผู้ปกครองไปดูแลนะครับก็จะเกิดอันตรายอุบัติเหตุได้ในการจมน้ำนะครับก็จะ ไม่มีความปลอดภัยเราก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับในอบตเรานะครับเพื่อส่งเสริมนะครับทักษะในการว่ายน้ำเราก็จะมีหนังสือส่งให้ทางครูนะครับก็จะส่งเด็กนักเรียนมาแล้วก็จะมีตารางนะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเกิดขึ้นในอบตเรานะครับทุกพื้นที่ก็คงจะเหมือนกันนะครับแต่ ของเราโชคดีหน่อยคือจะมีสระว่ายน้ำในอบตเรานะครับก็ใครสนใจหรือยังไงก็จะมีหนังสือส่งเข้ามานะครับก็จะมีการนะครับจัดตารางให้ในช่วงห่วง ราชการบ้างเสาร์อาทิตย์บ้างนะครับเพื่ออยากจะให้เด็กมีความรู้ทักษะเบื้องต้นในการเอาตัวรอดนะครับถ้าเจอหรือว่าไปเล่นน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีทักษะเบื้องต้นจะได้ เป็นภูมิคุ้มกันนะครับเหมือนวัคซีนนะครับแต่เป็นวัคซีนการเพิ่มทักษะนะครับโครงการนะครับของเรานะครับ
ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราจะพาท่านนายกไปดูที่เด็กว่ายน้ำกันที่สระครับเดี๋ยวไปด้วยกันครับพี่น้องติดตามไปที่สระเลยครับ
ครับ ครับ
ครับสัมภาษณ์ท่านนายกครับวันนี้คุณครูผมก็ดีใจที่ได้มารู้จักกันเนาะในโครงการดีๆอย่างนี้ให้บุตรหลานของเราต่อไปผู้ปกครองก็ไม่ต้องตกใจเวลามีหน้าน้ำหน้าอะไรลูกหลานหายไปเราก็อุ่นใจถือว่าลูกหลานเรา
ครับก็เป็นทักษะในการว่ายน้ำเบื้องต้นนะ
ทักษะที่ลูกหลานเรารู้จักว่ายน้ำช่วยเหลือตัวเองได้ครับท่านนายกมีอะไรที่จะฝากผ่านเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเชิญเลยครับท่านโครงการดีๆอย่างนี้เชิญแล้ว
ครับก็ เป็น โครงการดีๆนะครับในการเพิ่มทักษะในการว่ายน้ำนะครับของอบทเรานะครับก็มีทั้งครูฝึกสอนนะครับในพื้นที่เรานะครับก็พร้อมที่จะฝึกสอนน้องๆแล้วก็ เด็กนักเรียนใน อบตเราในเขตชุมชนเรานะครับในส่วนที่อยากจะเพิ่มทักษะเพิ่ม ก็อยากให้มีหนังสือเข้ามาก็ได้ครับจะได้ มาฝึกสอนในช่วงห่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นห่วงของนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่เรานะครับตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 ก็โครงการนี้ก็จะจบสิ้นภายในพรุ่งนี้นะครับก็เด็กๆที่เข้ามานะครับก็จะมีทักษะเพิ่มขึ้นจากที่ไม่เคยเป็นก็จะเป็นขึ้นจากที่เป็นขึ้นก็จะดีขึ้นกว่าเก่านะครับก็เป็นโครงการดีๆนะครับก็อยากจะ เสนอแล้วก็นำโครงการนี้ต่างๆนะครับให้กับอบตทุกที่นะครับที่มีโครงการหรือว่ามีสระในพื้นที่ก็เป็นวัคซีนนะครับในการป้องกันนะครับให้เด็กมีภูมิคุ้มกันในเรื่อง การป้องกันตัวการเอาตัวรอดนะครับเวลาเจออุปสรรคหรือว่า น้ำนะครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับพอดีพี่น้องทางเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี ไม่รู้ว่าชื่อท่านนายกชื่ออย่างไรท่านช่วยบอกชื่อด้วยครับ
อ๋อผมครับ นายณัฐวุฒิ จินพระครับนายกอบต.คาละแมะนะครับ ครับผม
แค่นี้พี่น้องก็ทราบชื่อสกุลเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับเย็นนี้พี่น้องเปิดดูหน้าจอโทรศัพท์นะครับเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีทั้ง YouTube วัดสุรินทร์เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาถ่ายทำให้มีกิจกรรมใหญ่ๆเด็กเยอะๆครับเดี๋ยวเรามาต่อยอดกันต่อครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
อย่าแยกลูก ลงก้มหน้าถีบลงมา ไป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 ถึงฝั่งไปถึงฝั่งไปถึงลูก
อันนี้สระเด็กนะครับ อันนี้น่าจะน้ำหนึ่งสระ
เอาลูกเอา เก็บลงให้สุดก้มหน้าให้สุดก้มลงไปถีบ เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดไปสุดฝั่งเลยไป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 
อีกนิดนึง โอเค
เก็บลงมาเยอะเก็บลงมาเยอะ
เยี่ยมมาก
มา เร็วเร็วเร็ว
เอาแหวน
ไป ส่งมาไม่ได้ ลงมาไหวไหมลงมา อ้าว
ไปไหนโยก
แขนอยู่หลังใบหู มา มาหมด สี่คนไปก่อน มา เหลือสองคน เดี๋ยวคุณจะเพิ่มท่าต่อไปเร็ว เร็ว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  ถีบก่อนลูกหนูไม่ได้ถีบนะมันก็เลยทรงตัวไม่ไป โอเคเอาไปก่อนเลยไปก่อน ก้มหน้าเลยก้มหน้าสุดอีกหน้าเราไม่ก้มเลยเราเงยไว้น่ะพอเราเงยไว้อะแรงปะทะกับน้ำอะมันไม่ไปกันมาลงมา โอเค นักเรียนมาเดินมานี่มาเดินมาให้หมดเลยมา มานี่มาเดินมานี่ นักเรียนมาฝั่งนี้มา เอานี่หมดมา ต่อไปเพิ่มท่าลูกเพิ่มท่านะ ลอยตัวมาเมื่อกี้ ตามที่ครูสอนนะลูกนะ ที่สอนให้ตีขาเมื่อกี้น่ะ ท่าเมื่อกี้เราถีบปุ๊บพอลอยปุ๊บเราเตะขาเลยนะ ครู ลอยตัวท่าจรวดแบบเตะขา ดูดูครูดูดูดู
เอาพุ่งมาครับ
นี่เตะขาไปเรื่อยลูกเตะขาไปเรื่อย
เอาเตรียม
เห็นไหมครูไม่เกาะนะครูไม่ถีบลงน้ำนะลูกครูไม่ได้ถีบนะครูตีเราครูไม่ถีบนะ
มาเลย
เอา ส่งมาส่งมาทีละคนทีละคน ทีละคน
ตกน้ำไปซะ
ลงตัวมาเตะขาเตะขาลูกลงตัวมาเสร็จแล้วเตะขาลงมา
ดีเรามีสระ ในพื้นที่ของตัวเอง
เอาชาวเตรียมนะครับเตรียม
เรา
เอาเตรียมมาเป็นคู่คู่หนึ่งเดี๋ยวมาสองคน
ไปเกาะลูก เราเก็บลมหรือเปล่า
เอาเตรียมเก็บลมนะครับ
เก็บลม หายตรงไม่
เก็บลม
ลมอย่างเดียวนะ
ถีบส่งตัวเองออกมา
ลม เก็บลม หมายถึงนะหมายถึงครูนะหมายถึง
เห็นเอาหน่อยวันนี้ ว่าเด็ก ฝนตกว่า
เตะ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  เตะพออ่ะ
ตอนแรกดำไม่เป็นสักคน
เก็บลมมาเยอะลูกเก็บลมมาเยอะ
จำเป็น3 คนกัน
ก้มหน้าแล้วถีบมาเลย
ไม่เป็น
อาจารย์ใช้การ
อย่างงอลูกโอเคสวยสวยโอเค
ที่ จะฝึกเด็กนี้วันหนึ่งใช้กี่ชั่วโมง
ไม่งอขานะไม่งอนะ
ในการฝึก
ก็ใช้ประมาณชั่วโมง
ไม่งอเอาตรง
เพราะว่ามันหนาวกับอากาศด้วยถ้าอากาศร้อน
ลมก้มหน้ามาตีมา
ชั่วโมงกว่า
เตะเตะ อย่างงออย่างงออย่างงอ
อันนี้เป็นเด็กในศูนย์หรือว่าเด็ก
ขาอย่างงอ
อันนี้เด็ก
อย่างงอขาลูกอย่างงอขา
ของ โรงเรียน
เอาตรง
โรงเรียนครับใน
ประถม
เตะธรรมดาลูกไม่
ชุมชนเนี่ยครับ
ในชุมชนโรงเรียน
ต้องไปรีบไม่ต้อง
โรงเรียนประถม
ประถมเนาะ
ไปรีบตีธรรมดา
เราครับก็มีอยู่3โรง
ประถมขยายโอกาส
ใช่ ก็
เนี่ยเพื่องอขาลูก
จะวนเวียนมา แล้วก็ไล่
งอขาจะเป็นอย่างนี้แหละ
ทีละระดับตั้งแต่
น้ำจะกระจายเยอะเกิน
ป .1 ถึงป .6 นะครับแล้วก็จะมีตารางนะครับแต่ละวันช่วงเช้า
ป .1 ป
แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะอีก กลุ่มหนึ่ง
มือจะแตกมือจะแตก
นะครับ ก็ดำเนินงานมาก็น่าจะ
เดี๋ยวรอให้เพื่อนมา
4 วันนี้นะครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย
เอามาฝั่งนี้
มา
นะครับ
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย ก็ถือว่าได้เพิ่มทักษะ เด็กๆ
เด็กจะหมุนใช่ไหมหมุนแต่ละวันแต่ละวันจาก
ใช่ใช่แต่ละโรง
แต่ละโรงมา ในเขตบริการของ อบ
อบตครับ
ทเราเนี่ย
ครับอบต
อ๋อ
บางเด็กมาก็ยังไม่เป็นนะแต่พอมาเริ่มฝึกเริ่มอะไรก็เป็นเหมือนครู
มันเหมือนกับจะให้เด็กพวกเราต่อไปเนี้ยคุณก็อยู่กับน้ำได้
ครับเพิ่มทักษะได้
อ่า
คือบางคนกลัวน้ำ
อืม
ครับก็ลงมาก็อันนี้เป็น สระเด็กนะครับตรงนี้ก็คงไม่ลึกมาก
ไม่ลึกมาก
นะครับอันนี้เด็กโตครับก็น่าจะประมาณป .4 หรือป .6
มาสวยสวยลูก
นะครับ
ก็กะระยะอยู่
สวยสวยสวยโอเค
ใช่ช่วงหน้าอก
ช่วงหน้าอก
ครับครูก็มาดูก็ standby นะครับก็คงความปลอดภัยก็คงไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ในสระก็ไม่ลึกมากนะครับ
ใช้ครูพี่เลี้ยงกี่คนนะ
ครูพี่เลี้ยงก็ประมาณ4 คน
4 คน
ก็ครูพี่เลี้ยงก็จะเป็น ส่วนของพนักงานอบต.เราด้วยที่ไปฝึก นะครับเนี่ยอย่างครูชายเนี่ยนะครับก็ไปฝึกเพิ่มทักษะมา
อย่างป้องกันอย่างว่า
ครับนี่ก็มาช่วยมาเสริมด้วย
มัน เขามีประสบการณ์อยู่แล้วก็มาเพิ่มจะได้ช่วยแบ่งเบา
มีสระของตัวเองด้วยถ้าไม่มีคงต้องมาไป
ที่อื่นมาก็เสียเวลา
เดินทางที่อื่นเสียเวลาในการเดินทางเนาะ
เสียเวลาครับเสียเวลา อย่างนี้มันมีรั้วรอบขอบชิดเรามันอยู่ในสายตาเราได้
อย่างว่านะครับ ครับ ดูแลได้
ดูแลได้
ช่วงเที่ยงก็จะมีพักเบรกจะมีขนมมีนมให้น้องๆได้ทานนะครับ ช่วง พอเสร็จ คุณครูก็จะมารับนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆ
เราเป็นสองกะหรือว่ากะเดียว
ก็ช่วงเช้า
วัน เช้า
แล้วก็บ่าย
ช่วงบ่ายก็สองกะ
ครับ
สองกะกะเช้ากะบ่าย เพราะ
นักเรียนก็จะสับเปลี่ยนมาก็ห่วงหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงกว่าถึง2 ชั่วโมงดูตามสภาพอากาศ
เด็กจะ ได้มีเวลาไปเรียน
ใช่ครับ ตอนนี้คือมีแผนในตารางของคุณครูแล้วครับ ตอนนี้ก็คุณครูเข้ามาเฝ้า
มาดูแล
ดูแลด้วยนะครับ
ของเขา
ก็ถือว่าดีครับเด็ก บางกลุ่มยังมายังไม่กล้าว่ายเหมือนคุณครูบอกเมื่อกี้ แต่ก็จะมีช่วงเสาร์อาทิตย์ ถ้าใครอยากจะมาเพิ่มเสริมก็ มีการมาแจ้งได้เราก็จะเปิดสระให้ ได้แต่ก็ต้องอยู่ในห่วงเวลาของ คุณครูเขาว่างด้วยเพราะถ้าไม่ว่างก็คงไม่มีใครมากำชับดูแลนะครับเพราะว่าความปลอดภัยจะต้องมาอันดับหนึ่งครับ สุขน้ำ
เด็กก็มีความสุข
ก็สมัยแต่ก่อนคงไม่มีแต่หัวน้ำลงคลอง
ใช่
แล้วไปเล่นอันตรายด้วย
อันตรายสิช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ครับครับ
เพราะตัวเองยังไม่ได้ผ่านการฝึกฝนในการว่ายน้ำ
ใช่
เพราะถ้าอย่างนี้แล้วครับ เด็กเขามีประสบการณ์ในการว่ายน้ำช่วยเหลือตัวเองได้ผู้ปกครองก็ไม่ต้อง
ในการถ่วงน้ำก็จะมีพวกขวดโพลิสก่อนก็ใช้วัสดุอุปกรณ์เหลือใช้นะ
ครั้งแรกนะครั้งแรก
มาใช้ ครับ
ให้ลองฝึกตัวนี้ดูก่อน
ถ้าเป็นอย่างที่สระว่ายน้ำก็จะเป็นโฟมของเราก็เก็บวัสดุง่ายๆก็คือเป็นขวดโพลิสนะครับเพราะว่ามันมี
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป
ใช่ ครับก็เหมือนนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ ครับ อันนี้ก็ได้ไอเดียจากป้องกัน
เอาเร็วพามาช่วยตัวช่วยมาเร็ว
โอ้
ไปรอบนึงนะรอบหนึ่งแล้วขึ้นเลยนะ
เอาให้อีกรอบหนึ่งก่อน
ขึ้นเลยตามท่านนายก
มันมีแดดเนาะมันนี่ของแดดของมวล
เอาห่างกันหน่อย
ทางมาหมู่บ้านมวนเลย หนาวบ่
ถ้าเตรียมเก็บลม
หนาวก็บอกคุณครูไว้ถ้าไม่อยากลงอีก
หนึ่งสอง
อันนี้ก็จะเป็นความ
นี่ขา
สวัสดีครับ โอ้ย
พอเราเตะขาไม่เป็น
หนาววะคือบ่หนาวเลยมัน
เอาให้อีกสาม
โอ้ยหัวบนนั้นหนาว
เอาแถวเรียง
ครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้มา
ก็
ถ้าเตรียม
ที่ อบต.คาระแมะ
ในหู
อำเภอศรีขอ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้เราก็ได้มาพบท่านนายกคาระแมะเราก็ได้
เก็บลม
มีโอกาสมาดูน้องๆนะในการฝึกว่ายน้ำนะครับมาแต่ละโรงเรียนเพิ่มทักษะพอดีเป็นนโยบายของท่านนายกคาระแมะ
ไป ดันเพื่อนหน่อยดันเพื่อนหน่อย
ที่ท่านมีนโยบายที่จะ สร้างเสริมเด็กๆนะ ให้มีการช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าเกิดไปเล่นน้ำเล่นอะไรฮะ ครับเป็นไอเดียที่ดีป้องกันก็เป็นไอเดียที่ใช้ขวดน้ำนะฝึกครั้งแรกนะไม่ต้อง
นี่ทำตรงๆ
ใช้จ่ายเงินสูงนะใช้ขวด
ทำตรง
พลาสติกเรานะเป็นเครื่อง
มาเหลือใช้
วัสดุเหลือใช้นะแล้วเอามาเป็นองค์ประกอบ
ก้มหัว เก็บลม
ในการที่มาใช้
ในการประคองตัว
ประคองตัวนะประคองตัว ก็เด็กก็จะลอยตัวได้จากว่ายไม่เป็นก็ต้องว่ายเป็นนะ
ตอนนี้เด็กเริ่ม
ไหนเหลือกี่คนมาเหลือสามคนนี้ใช่ไหม
เป็นเริ่มเก่ง
เรื่อง
เอามาสามคนนี้เลย
ครับท่านนายกมีอะไรโครงการดีๆอย่างนี้นะเผื่อพี่น้องที่อยู่ตำบลอื่นๆอยากที่จะมาศึกษาดูงานที่อบต.คาระแมะของเราเพราะว่าหนึ่งเรามีสระมีความพร้อมทุกอย่าง รั้วรอบขอบชิดครูอาจารย์ผู้ฝึกก็
เก็บลม
ก็อยู่ใน
อยู่ใกล้ชิดเลยอยู่ใกล้ชิด
ก็อย่างว่านะครับก็หนึ่งในโครงการนี้ก็คงมีทุกอบทนะครับในการเพิ่ม
เอาเข้าความสะ
วัคซีนนะครับว่าการเพิ่มทักษะในการว่ายน้ำให้กับเด็กนะครับในการใช้ชีวิตในอนาคต
มาทีละสองคน มาทีละสองคนครั้งสุดท้าย
เผื่อไปเล่นน้ำลำคลองนะครับก็คือจะมีทักษะนะครับแต่จริงๆแล้วอบตเราก็โชคดีหน่อยมันมีสระในพื้นที่ของตัวเองก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ท่านนายกเก่าก็ได้สนับสนุนสระว่ายน้ำมาเราก็มาต่อยอดในการเพิ่มทักษะให้เด็กในชุมชนให้เรารู้จักวิธีการ ป้องกันตัวในเรื่องของการว่ายน้ำทักษะเบื้องต้นนะครับเผื่ออนาคตเด็กก็โตขึ้นไปเขาก็จะได้เก่งในเรื่องเอาตัวรอดเผื่อพบปะนะเผื่อได้เล่นน้ำไปเที่ยวต่างๆนานาได้มีทักษะได้เพิ่มเติมแต่งให้กับเพื่อนได้ในส่วนของการที่จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างเสาร์อาทิตย์ก็อยากให้มีหนังสือเข้ามาก็ได้ในชุมชนหรือทั้งครู ทุกที่ก็ ส่งเสริมมาอยู่แล้วนะครับ แต่ในห้วงระยะเวลานี้ก็จะมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ก็คงจะ จบ ในโรงเรียนขยายโอกาสในพื้นที่อบตเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายดีๆใน ของคณะผู้บริหารที่ส่งเสริมเรื่องทักษะการว่ายน้ำให้กับเด็ก นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าโครงการต่างๆก็มันจะมีอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับมีเราว่าจะมีไอเดียในการคิดสร้างสรรค์ยังไง แล้วก็การประยุกต์ใช้วัสดุเหลือใช้จะมาประคองตัว ในการว่ายน้ำนะครับ ก็ถือความโชคดีของคุณครูเราด้วยที่ไปเรียนฝึกทักษะมานะครับ จะได้มาสอนน้องๆได้นะครับ
ชอบไหมโครงการดีๆอย่างนี้ชอบไหมลูกชอบไหม
ได้เล่นน้ำ
ฮะ อย่างนี้คุณครูจะต้องให้มาทุกอาทิตย์ไหมลูกอยากมาทุกอาทิตย์ไหม ฮะ
เสาร์อาทิตย์บอกคุณครูแล้วกันทำหนังสือมา
มาเสาร์อาทิตย์ทำหนังสือมาให้มันถูกต้องลูก นะเดี๋ยวท่านนายกเขาจะมีอาหารว่างให้ทาน เสริมอาหารว่างช่วยนะ เนี่ยหนูเรียนภาคเช้าว่ายน้ำเสร็จแล้วภาค ต่อไปบ่ายก็ไปเรียนต่อใช่ป่ะเดี๋ยวคนอื่นก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา เวลาฝนตก น้ำท่วมๆไปเล่นก็ไม่ต้องกลัวจมน้ำเพราะว่ายน้ำไปแล้ว นะ นี่เป็นวันที่3
ที่สี่
วันที่4ทั้งหมด5วัน5วัน
ก็จะจบพรุ่งนี้ครับครับผมก็จะจบพรุ่งนี้ จบเทส ในการเพิ่มทักษะการว่ายน้ำ
ขึ้นทีละขั้น
แม่จะลืมมาดูด้วยเด้อมันสึกเอาสกรูเหรอมายึด ให้เด็กขึ้นระวังด้วยที่จับด้วย
พยายามก้มลงไป ให้สุด ยกขึ้นมา
ต่อไปคงจะทำเป็นห้อง shower ฝั่งนี้ครับยังเหลืองบประมาณปีหน้าถึงได้ทำตรงนี้ ว่าเราจะลงสระก็ต้องมาล้างตัวนะครับทำความสะอาดก่อนลงสระแล้วก็หลังจากขึ้นสระ
ขึ้นเป็นขั้นนะลูก ขึ้นเหยียบให้ทุกขั้นเลย
แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้ครับแต่คงตอนนี้คงรอปีงบมาหน้าถึงได้ทำ นะ
ล้างตัวก่อนนะครับไปล้างตัวก่อน
คุณครูจ๋าคุณครูขอคุณครูมาถ่ายภาพหน่อยนะ
คุณครูมาครับเชิญครับ
มาทุกคนเลยทุกคนเลย
คุณครูไหนคุณครูด้วยใช่ไหมครูฝึกสอนใช่ไหม
มาขอถ่ายภาพเลย ครูฝึกสอนมาเลยครูฝึกสอนมาทุกท่านเลย
เอาวิวไหนตรงนี้ดีกว่าคุณครับ
เอาตรงมุมป้ายนะฮะมุมป้ายตรงป้ายตรงนี้
อ๋อครับครับ มา
ทั้ง YouTube Facebook
แท็กอบตเล่นน้ำที่ไหนเคยไปเล่นน้ำกันที่ไหน
ไม่แท็กเอาเลย
ทางบ้าน
แท็กเอาเลยอยู่ในนั้นไม่ผิดกฎหมาย
ดำน้ำเป็นไหมครับดำน้ำเป็นไหมครับ
ได้เก็บเอาเลยแล้วก็แชร์ไปเลย
มีใครว่ายน้ำไม่เป็นยกมือ
แชร์ไปเลยเพราะเราจิตอาสาเราไม่ได้ไปสนใจ
ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะ
คือเราโปรโมท
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
ให้สังคมรับรู้เราไม่ได้ไปมีลิขสิทธิ์ตามกับใครหรอก เพราะเราเล่นอยู่วัดเราอิสระ
เคยมาที่นี่ไหมเคยมายัง ตอนไหน
ครับวันนี้ครับกิจกรรมดีๆนะฮะ
ป.2
วันนี้เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับอบต.คาราเบะ
ลืมหมดหรือยัง ลืมหมดแล้วมั้ง
ครับดูลูกหลานเราฮะสดชื่นแจ่มใส
ดูนะครับ ทีนี้ เอาขาหย่อนลงไป
ครับสดชื่นแจ่มใส นะครับ
ขาหย่อนลงไป
ครับผม
ทีนี้นะครับเราจะมาสอนทักษะในการเอาชีวิตรอดทางน้ำนะครับก็คือ
นี่อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะฮะอาจารย์ผู้ฝึกสอน
ตอนนี้ จะสอนนะครับว่า วิธีการ ดำน้ำ ทำยังไงเป่าลมการเก็บลมทำยังไงนะครับจะสอนเบื้องต้นนะครับก็คือ การเก็บลมเป่าลมนะครับการเก็บลมทำยังไงก็คือการเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดให้มากที่สุดนะครับ ทำยังไงครับ เก็บลมอมมะนาวดูครับเก็บลมอ้าวทุกคนลองทำดูเก็บลม เก็บลมนะครับ เป่าลม เป่ามา เราเอามือนะครับ อยากรู้ว่าเราเป่าได้ไกลแค่ไหนเราเอามือมานะครับอย่างนี้ จะสอนนะครับ เก็บลม อย่าเพิ่งเป่านะครับให้เป่าตอนไหนค่อยเป่า เก็บลมเป่าลม เป่าให้ถึงมือตัวเอง อ้าวเก็บลม เป่าลม ทีนี้จะสอนวิธีการกลั้นหายใจนะครับ อ้าวเก็บลม นับในใจนะครับให้ได้15วินาทีห้ามหายใจเก็บลมไว้กลั้นลมหายใจไว้ นับในใจ15วินาที เป่าลม อ้าวทำได้ไหมครับ ได้ ทีนี้จะมาสอนวิธีการลงสระที่ถูกต้องนะครับวิธีการลงสระ ของบันไดวิธีการลงสระบันไดก็คือให้เราหันหน้าเข้าขอบสระ หรือ การหันหลังลงสระแบบนี้แล้วก็ลงตามบันไดนั้นก็ง่ายไปแล้วเราก็ทำเป็นทุกคนนั่นแหละ ทีนี้จะมาสอนวิธีการลงสระแบบลงขอบสระนะครับ ให้เราเอามือข้างถนัดชูขึ้นมา เอามาแนบลำตัวของตัวเอง ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ ติดที่ขอบสระเลย เรามาเอามืออีกข้างหนึ่งนะครับขึ้นมาเกี่ยวไป โอเค ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูก ดูนะครับ อันนี้ไม่ถูกอันนี้เอามืออย่างนี้ เอามาอย่างนี้
เอาอย่างนั้นเนี่ย แบบนี้ลูกนะ
นี้
ไม่ทางด้วยกันนะ
โอเค
แบบนี้นะ
อ้าว ทีนี้ดูคุณครูนะครับ ดูคุณครูลงขอบสระเดี๋ยวคุณครูจะลงให้ดูนะครับดูคุณครูดูจะดูใครก็ได้สองคนนี้ เตรียมตัวลงขอบสระ
เตรียมตัวลงขอบสระ
เวลาลงให้เราทวนคำสั่งด้วยนะครับ ลงสระ
ลงสระ
ดูนะครับวิธีการลงที่ถูกต้อง มือก็จะอยู่ในขอบสระในลักษณะแบบนี้ นะครับแต่เราตัวเตี้ยปล่อยลงไปเลยไม่เป็นไรอย่าดันตัวเองออกมาด้วยนะครับอย่าให้ตัวเองอ่ะโดนขอบสระถ้าเราลงไม่ถูกวิธีหรือลงผิดท่า หน้าอกเรากับคางเราแตกได้นะครับจะได้รับการบาดเจ็บ นะครับอ้าวเตรียมตัวลงสระ ลงสระ ลง
เงียบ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 อยู่ในการตกน้ำเงียบ
ทีนี้ มาก้าวออกมาคนละหนึ่งก้าวจากขอบสระครับคนละก้าว ครับ ทีนี้จะสอนวิธีการเป่าลมนะครับเป่าลมกลั้นลมหายใจในน้ำนะครับบริหารการที่เราลงเล่นน้ำนะครับ เป่าให้ถูกวิธีน้ำก็จะไม่เข้าปากจะไม่สำลักปากไม่สำลักน้ำ อ้าวดูคุณครูนะครับดำน้ำเป่าลม
ดำน้ำเป่าลม
น้ำปริมปาก
น้ำปริมปาก
5 ครั้ง
5 ครั้ง
ดูนะครับน้ำปริมปากก็คือ
หนึ่ง
ให้น้ำ ท่วมบริเวณปากของเรานะครับดูคุณครูด้วยนะครับ
สอง สาม
แต่ไม่ท่วมจมูก
สี่
นี่
ห้า
ขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บลมขึ้นมาเก็บลมปึ๊บ ลงไปน้ำปริมปากให้เป่าลมออกขึ้นมาเก็บลมลงไปให้เป่าน้ำออกเป่าลมออกนะครับเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวให้พวกเราทำนะครับ ดำน้ำเป่าลม น้ำปริมปาก6 ครั้ง เอา เก็บลม
ต้องรีบไม่ต้องรีบเอายาว
นับดังๆ
เก็บลมก่อนอ้วนเก็บลมก่อน
เก็บลม ลงไปเบา อ้าวคุณครูดู
6 ครั้งครับ6 ครั้ง6 ครั้ง
อ้าวคุณครูมีใครทำไม่ได้ไหมครับจับตัวต่อตัวเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ ทีนี้จะมาเป็นท่าที่สองดำน้ำเป่าลมน้ำปริมจมูก น้ำจะท่วมจมูกของเราให้อยู่บริเวณนี้แต่ไม่ท่วมถึงตาครับเข้าใจไหมครับเดี๋ยวดูคุณครูนะครับ ดำน้ำเป่าลม
ดำน้ำเป่าลม
น้ำปริมจมูก
น้ำปริมจมูก
5 ครั้ง
5 ครั้ง หนึ่ง
เก็บลมลงไปน้ำปริมจมูกแล้วก็เป่าลมนะครับ
สอง สาม สี่ ห้า
อ้าวทำได้ไหมครับ ได้ไหม
ดังดังดัง
ดังอ้าวดำน้ำเป่าลม
ดำน้ำเป่าลม
น้ำปริมจมูก
น้ำปริมจมูก
5 ครั้ง
ลมเยอะ เอาเยอะ อย่าลูบหน้าอย่าลูบหน้า
2
หยุดพอแล้ว
1 2 3 4
ย่อลงไป
เดียว ให้ไปถึง10 ครั้งก่อนค่อยลูบหน้าเอาสะบัดหน้าเอา
6 7
เก็บลมลูกเก็บลมเยอะเก็บลมเยอะ เก็บลม
9 10
เนี่ย
นี่เป็นท่าที่3ยังไม่ได้หรอ
แล้วชิดกันเฉย
ทีนี้ดำน้ำเป่าลมน้ำท่วมหัวนะครับดูคุณครูเขาทำให้ดู น้ำท่วมหัวก็คือให้เราดำลงไปให้มิดหัวเลย แล้วก็ เก็บลมดำน้ำแล้วก็เป่าลมขึ้นมาเก็บลมดำน้ำเป่าลมนะครับ
ครับ วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำที่อบต.คาระแมะนะของอำเภอศรีขอจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็จะเป็น ช่วงท้ายแล้วนะที่เรามาถ่ายทำ เราก็จะ มา เก็บภาพดีๆให้พี่น้องนะที่อยู่ ตำบลข้างเคียงที่สนใจจะพาบุตรหลานมาเรียนว่ายน้ำแต่ละโรงเรียนก็ทำหนังสือเข้ามาที่อบต.การะแมะได้เลยนะครับเรียนท่านนายกอบต.การะแมะที่เอาบุตรหลานจะมาฝึกในการว่ายน้ำเรามีครูมีอาจารย์พร้อมที่จะสอนนะครับอันนี้อาจารย์สาวอาจารย์สาวอาจารย์ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย
แนะนำชื่อครูแคทค่ะ
ครูแคปครูแคป
ย่อลงไปย่อลงไป
โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนบ้านหนองจอกค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองจอกครับพี่น้องถ้ามีโอกาสฝากบุตรหลานมาผ่านอาจารย์โรงเรียนบ้านหนองจอกก็ได้นะครับเราขอจบในการรายงานเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาถ่ายทำใหม่สวัสดีครับและหนึ่งภาพ